ชาร์จพลังให้เต็ม ที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
บริษัท อีสเทิร์น เอเนอร์จี้ พลัส จำกัด แถลงข่าวชี้แจงเหตุการณ์ไฟลุกไหม้บนลานขยะฝังกลบของบริษัท อีสเทิร์น เอเนอร์จี้ พลัส จำกัด เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมชั้นหนึ่ง บริษัท อีสเทิร์น เอเนอร์จี้ พลัส จำกัด ศูนย์บริหารจัดการขยะชุมชนแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายจักรพงศ์ไกรโชค ที่ปรึกษาฝ่ายโครงการพร้อมด้วยนายอนุพงศ์มุทราอิศประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ นายนาวีฝางคำ ผู้จัดการแผนกความปลอดภัยและชีวอนามัย และนางสาวชลดาจิตอนงค์ผู้จัดการแผนกประชาสัมพันธ์และกิจกรรมองค์กร บริษัท อีสเทิร์น เอเนอร์จี้ พลัส จำกัด ร่วมกันแถลงข่าวชี้แจง เหตุการณ์ไฟลุกไหม้บนลานฝังกลบขยะเก่า ด้านทิศใต้ของบริษัท อีสเทิร์น เอเนอร์จี้ พลัส จำกัด กินบริเวณประมาณพันตารางเมตร เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบหกจุดหนึ่งห้า น และ สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ น ที่ผ่านมา โดยมีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ และคณะสื่อมวลชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับฟังสรุปสถานการณ์ดังกล่าว โดยนายนาวีฝางคำ ผู้จัดการฝ่ายความปลอดภัย Safety Manager บริษัท อีสเทิร์น เอเนอร์จี้ พลัส จำกัดชี้แจงว่า หลังจากที่ไฟดับสนิทแล้ว บริษัทได้ส่งพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจ ตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุนั้นเกิดจากที่มีขยะแบตเตอรี่เก่าปะปนมากับขยะชุมชน ซึ่งถูกจัดเก็บจากถังขยะตามบ้านเรือน แล้วนำมาฝังกลบเป็นระยะเวลาหนึ่ง แบตเตอรี่เกิดการลุกไหม้เนื่องจากสภาพอากาศร้อนทำให้ขยะเก่าที่ส่วนใหญ่อินทรีย์สารถูกย่อยสลายไปหมดแล้วเหลือแต่เศษพลาสติกจึงทำให้เกิดการติดไฟขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อสังเกตเห็นควันไฟเกิดขึ้น ทีมผจญเพลิงของบริษัทซึ่งได้มีการฝึกซ้อมดับเพลิงเป็นประจำได้รีบนำรถน้ำและถังดับเพลิงเข้าไปควบคุมเพลิงโดยทันทีที่เกิดเหตุ จากนั้นได้รับกำลังสนับสนุนรถดับเพลิงเพิ่มเติมจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยแพร่กษาใหม่และดับเพลิงเทพารักษ์เข้ามาช่วยฉีดควบคุมเพลิงร่วมกับรถน้ำของบริษัทรวมทั้งสิ้น เก้า คัน จนไฟที่ลุกไหม้ดับสนิทลง หลังจากนั้นบริษัทได้นำรถแบ็คโฮเข้าไปทำการพลิกคุ้ยเถ้าขยะเพื่อลดอุณหภูมิความร้อน แล้วใช้รถพ่นละอองน้ำของอบจ.สมุทรปราการฉีดพ่นลงบนกองเถ้าขยะเพื่อดับอุณหภูมิความร้อนที่อาจหลงเหลือเพื่อให้เกิดการลุกไหม้ซ้ำเมื่อควบคุมสถานการณ์จนเพลิงสงบเรียบร้อยแล้วทีมงานสิ่งแวดล้อมได้เข้าพื้นที่เพื่อตรวจหาค่าแก๊สพิษที่อาจเกิดขึ้นจากการลุกไหม้พบว่าทุกพื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้ไม่มีค่าของแก๊สพิษหลงเหลืออยู่แล้วทั้งนี้ทางบริษัท อีสเทิร์น เอเนอร์จี้ พลัส จำกัดได้ขออภัยต่อประชาชนชาวแพร่กษาใหม่ในพื้นที่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุที่ทำให้เกิดความตระหนกบริษัทขอยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากความประมาทเลินเล่อแต่ประการใดและจะพยายามป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดซ้ำอย่างเต็มความสามารถ
นี้หรือจะมีถุงขยะของทาง อี พี ที่ว่าเก็บเฉพาะวัตถุ ไวไฟเลย ไปให้พี่
เอ่อมันมีวิธีการในเรื่องของการกำจัดแก๊สพิษที่เกิดจากการเผาไหม้พลาสติกนะครับส่วนที่เผาไหม้ได้แล้วให้พลังงานความร้อนจนกระทั่งเอามาผลิตเป็นไฟฟ้า
ใช้ระยะเวลาเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็ได้เอาแผนตรงนั้นมานั่งคุยกันกับทางผู้บริหารว่าเราจะมีการ
ก็อาจจะมีบุคลากรของภายนอกบางส่วนนะครับ ซึ่งอย่างท่านอนุพงศ์บอกเมื่อกี้นะครับว่า ในการประเมินครั้งแรกเนี่ยคิดว่าจะเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทยอยขอมา แล้วก็สิ่งนี้มันก็จะเป็นประสบการณ์ทั้งศูนย์ราชการที่จะเข้ามานะครับ ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปข้างบน
ในตามเป้านะครับ เพราะงั้นถ้าพูดถึงเรื่องของการดับเพลิง เมื่อวานยังถือว่าการดับเพลิงเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.